ขึ้นอยู่ สองดอกนี่ตุ่มๆ ครับ ครับ ก็สวัสดีครับ สวัสดีในป่าคือเก่าแหละครับ ช่วงนี้ครับปลายฤดูกาลคักแล้วเนาะครับ เริ่มสิมีอากาศลมหนาววิวๆ มาแล้วเนาะครับ เช้านี้ครับ ก็ตามมาลุ้นมาเชียร์มันครับ ว่าสิได้บ่ เพราะว่าดินมันยังซุ่มอยู่ครับ แล้วก็ฝน เมื่อคืนฝนยังตกอยู่ครับ มันสิเกิดไปได้อีกโดนส่ำใดเนาะครับ เห็ด มาลุ้นมาเบิ่งนำกันครับ นี่ก็อีกสองดอก ได้แต่ขา เห็นดอกตุ่มๆ เห็ดไข่ครับ เห็ดเผิ้ง นี่กำลังเกิด หลายแต่เห็ดเผิ้งแนวนี้ครับ บาดนี้ อุ้มนี่ แนวนี้เขาครับ แกงแซ่บดี พุ้นหมู่หนึ่งครับ พู้นเข้าไปข้างในอีก พ้อเป็นหมู่เลย เห็ดเผิ้ง น่าสิเป็นเห็ดปวกเนาะครับ เข้าไปในอีกอยู่พุ้น อยู่ในครับ ต่อไปอีกอยู่ครับเพิ่น โอ้ แต่หมู่เดียวนี่ก็ได้แกงหนึ่งเลยเด้อครับนี่ โอ้ แต่มีเห็ดเผิ้งหมู่นี้ไปแกงรวมเห็ดแนวอื่นนี่ รสชาติแซ่บเลยล่ะครับ ผมมักเห็ดแนวนี้ตั๊ว ไปแกงเห็ดแนวอื่น รวมเห็ดแนวอื่น นี่ครับ หมู่เดียว เกิดอยู่หมู่เดียว ตัดขาพร้อมเลยเหรอครับ ดินยังบ่ไปแกมหมู่อยู่ในตาเนาะครับ บ่ไปปนหมู่ในตา ดอกใดสิแล้วๆ ก็บ่เอาเนาะครับ เอาแต่ดอกแน่นๆ แก่นๆ เนาะครับ นี่ครับที่ได้สามดอก เห็ดไข่บาดครับ เห็ดไข่สองดอก โอ้ย แมงกิน แนมเข้าไปวานเห็ดปวกเลยล่ะครับ โอ้ ดอกบานเหรอ โอ้ พอแล้วครับ เห็ดปวก ดอกบานเหรอ จักดอก อันนี้ดอกตูมก็มี ลองดึงมึง บ่ ดินทรายสิดึงขึ้นง่ายดอก ขึ้นอยู่ สองดอกนี่ตุ่มๆ ครับ มื้อนี้บานแล้ว คือหมู่น้อยแท้ผู้ปานนี้ โอ้ ดึงง่ายอยู่ครับดินทราย บ่ได้ใส่เสียมยาก โอ้ ดอกหัก โอ้ คันมาช้ากว่านี้มันเอาบ่ได้เลยเนาะครับ เฒ่าแล้ว แต่ว่าก็ดอกก็แน่นอยู่ครับ ก็น่าสิได้อยู่ อ้าว ขาด ครับ ก็บ่มีหมู่มันอีกล่ะ ได้ส่ำนี้ครับ นี่แหละครับ มื้อนี้ได้ส่ำนี้ละ เห็ดปวกพ้อเที่ยวบัดสุดท้ายเนาะ ครับ โอ้ ได้แกงใหญ่อยู่ดอกครับ มื้อนี้ได้แกงใหญ่อยู่ ครับ ก็นี่คือผลงานของมื้อนี้เนาะครับ ไปหว่างเที่ยงนี่ครับ เนื่องจากว่าช่วงเช้ามีธุระอยู่ครับ ผู้เพิ่นไปแต่เช้าเพิ่นก็ได้เห็ดละโงกหลายอยู่ครับ แต่ผมได้เห็ดรวมครับ เพราะว่าไปสวยเนาะครับ ผู้ไปเช้าเพิ่นก็เอาหมดก่อนแล้วครับ เนาะ เหลือตาเพิ่นจั่งได้เนาะครับ ยังได้เห็ดปวกอยู่ครับ เห็ดปวกขาดำครับ ได้แกงใหญ่เติบอยู่ครับ ก็ถือว่าหลายอยู่ครับ ไป 2 ชั่วโมงครับ ก็มาเนาะครับ ครับ ก็ขอฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้นำแหน่เด้อครับ สำหรับผู้ที่บ่ทันได้กดติดตามครับ เพื่อเป็นกำลังใจนะครับ ทำเฮ็ดคลิปวิดีโอใหม่ๆ ขึ้นมาให้พี่ให้น้องผู้ที่มักเก็บเห็ดเนาะครับ ได้เบิ่งได้ชมนะครับ ก็พ้อกันคลิปใหม่เนาะครับ